จับปลาดุกซิ่งรางวัลเนี่ย
เออจับปลาดุกที่ก็วัด
เอาไว้ไว้นี่ โอ้สีชายสดๆเลยนี่
เอาคือว่าสีลง
เอา
มันให้พ่อแหวงเขาประกวดแทนมัน เอาชิงรางวัล
เดินมึงลงมาเนี่ย
ชิงรางวัลสองพันห้าร้อยบาท
แล้วก็ดูไง
แหมพื้นละห้าร้อย
เออ เอาแม่ เอาไปอย่าได้ปลาดุกครับดิไปไปไปได้ปลาดุกก่อนกันเนี่ยปลาดุกใหญ่แข่งกันนี่
เอาเงินหยังมาจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวกูเนี่ย
เอานักกีฬาพร้อมนะวันนี้นักกีฬานี่
เอาปลาดุกหยังก็ได้เด้อไงสุด
กีฬา กีฬาทางอยู่
เอา
ปลาดุกหยังก็ได้ปลาคอบ่เอา
เอาปลาดุกใหญ่ที่สุดนะครับนี่
ขามันเบึ้นนี่โดดใส่เลย
เปลี่ยนกันมาลงสิ
ทรงผมใหม่บ่หมานกับบ่แม่นละเขี้ยวเอ้ย
อันแหไผบ่เกี่ยวนะครับ
เอาว้าว <laughs>
ปลาดุกน้อยก็เอาติ
เอาเวิร์ดขอให้เป็นปลาดุก
เอาเอาแบบใหญ่ก็บูแหมคันใหญ่ก็บูกันชนะ
อ่า
เอาแม่นะว่าเอาเจ้า ใจเด้ใจเย็นแท้เขาเฮียเขาเลย
เอ้ยมันขี่ก้อนโลด
<laughs> อันอันนี้สอนเอาที่นี่
คือก้อนหลวด
ของก็มีเข้ากัน
แหม้วน
แล้วว่ะ
ติเนี่ย
นั่นถือว่าอยู่
เออเอาแล้วเอา
ว่ามันเข้ากัน
เอาคนนี้บ่หวานเอาคนนี้สอนเอา
ไล่ออก
เรา
คนนี้เข้ากันได้ไหม
เออมันไล่ออกมา
เออ <laughs> เอาแล้วเอาแล้วเอาว่าจะได้ก้อนหมูเอา
กูโดดคุบเลยเว้ย แหไผบ่เกี่ยวเด้อบอกกติกาแล้วเอ้า
เอา
ปากเล่นนิ่งๆไว้
เออ
มันจะโดดลงวะ
แหมันเต็มหมดเลย
เฮ็ดเตรียมสาแล้วผู้พ่อป่าเอา
แม่เจ้าล่ะบ่ได้น้ำเขาเลยนะ
โอ้โอ้โอ้
เอาพี่
เอาอีกแล้ว
ตัวอีกแล้วโอ้
ขี้โมอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาตัวนี้ไปก่อนแล้วนี่เป็นไร
เอาโอ้ย
ขี้โมอีกแล้ว
โอ้ยต้นน่องน้ำตัวมันอยากเลยตัว
คันบ่มีไปเอาสาไปแหวงตัวเอาเอาประคอเอา
เจะของบ่ดี
ใช่ล่ะ
นี่เขี้ยวเอาตีกันนะเขี้ยว
เอาพ่อใหญ่แหวงนี่ใจเย็นแท้โอ้ยอันนี้นั่งอยู่ซื่อๆอยู่นี่
คู่กันที่แหละคู่ไปคู่มันน่ะ
อ่าลากลากได้พี่ใหญ่ป่ะ
แต่ไปเก่ง
อุ้ยตัวใหญ่แท้
ดูตามแล้วกัน
เอาแล้ว
ศูนย์โพดเนี่ยสิว่าศูนย์มนทอบุญเอาแม่ไปเก่งหน่อยน่ะ
เอา
เสียงถึงไหน
เรียบร้อยว่าได้กิน
โอ้ยดึกลงคือเก่า
บ่สู้หรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวลากเลยพอดี
พ่อใหญ่แหวงนี่ตีนั่งเสืออยู่นี่ก็เอาเลยโอ้ยก็หลายมาดิ
ตัวนั้นก็มีส่วนด้วยนะ
นี่เดี๋ยวเงินเท่านั้นน้ำลูกกูในหาร้อยเอาเป็นมานั้นกันนี่ผู้ใดสามร้อยมาใส่เงินหาร้อยเอาดูไงนี่แล้วออกกันนี่
หาจอบอย่างเดียวเลยนี่
มาพี่ใหญ่มาลาก
แหละ
เอาลากลากลาก
ย้อนเสียยุ่งสองร้อยยี่สามร้อย
บ้าน้ำ
เรียกไป
ให้เขาเอาก่อนแม่
ซ้ำนี้คือเอา
เอาลงเป็นครูที่เด่นเป็นครู
นี่เด้พอแหวงมันยืนอยู่ซื่ออยู่นี่บ่เอาโปรกจักเทื่อนี่สิได้น้ำหมู่บ่นี่
เอาของนี้มันก่อนนะเฮา
เอา เอาอีกแล้วโอ้ย
อ้าว
เนี่ยโอ้ยพอแหวงเบิ่งที่ล่ะเสี้ยนใหญ่เขานั่งอยู่ซื่อก็ไอ้ก็ไอ้เสี้ยนสำมือสำรองเอาก่อน
โอ้ยยอดมาแม่นบ่ยอด
ฮะ
ยอดมา
ฮะ
เขาขึ้นมาแล้วเขาจะลงไป
เอาเฮา
อีหยังนี่
อันบุญนะใส่เลยเฮา
ไปแม่ไปเงินห้าร้อยตีบักนี่
เฮ้ยเขาส่งตัวแทนเขาไปแล้วเห็นบ่นั่นตัวแทนข่อยเที่ยวตัวแทนกู
เอา
มันมีอีหลีอยู่อ่ะน้ำน้อยป่ะนี่
มีปลาดุกใหญ่ยังสิบ่มี
แม่นบ่
มาดูก่อนเลย
ตัวบักใหญ่หนึ่งเอาพี่แหวงเจ้าทั้งหลังรถบัดนี้
เอาน้ำพงเราไปใส่ละ
อุ้ยอุ้ย ลูกใหญ่โอ้ยมันเป็นปลาเค็งคือหลายแต่วะบ่เอาแม่นดอกบ่มีเงินปลาบ่แม่นเงินอู้ยเต็มหนึ่งไว้ไว้เอาไปก่อนเอาไปที่หลังไปที่หลังพูดบ่
เอาพี่แหวงเอามันหนีละตีว่ายังมีอยู่
บ่มีหยัง
ปลาดุกใหญ่อะ
ตัวผู้ใดใส่เบิด
ไปวาง
แม่นบ่
เด้อ
อ้อ
มา
เอาง่ายเป็นอยู่ติ
แล้วพี่พวนเขา
พาไทยวิดีโอโหลดเด้อ
โอ้ยเอาเอาเอา
หัวบ่เลย
อู้เลี้ยวพังบ่วะ
เอาแล้วเอาพ่อแหวงเอาอย่าหาว่อนตี
เอาไปหอย
ไปไปแหวงเลยเหตุไรแหไหมแล้วบ่กล้า
นี่
เราบ่กล้า
ว่าอย่าสิว่าบาทเดียวได้
เอาเกี้ยวเกี้ยว
เอาไม่ยัง
เออ
ใส่เอาใส่ได้เลย
นั่นนั่นนั่นครูถังกระบังถังแตก
เออ
โอ้ย หาคนอีกหา
เอาบอกเมื่อนฟ้าไม่หรอกเป็นว่าผา
บักป้ามตาทายเลยตอนเขาได้อะแนวนอนกูเลยเด้อ
ตี ตีไปใส่
ทายแน่ปะเข็งดิ
มา
ถ่ายสองมุมบ่
ได้บ่ล่ะ โอ้ไอ้ลูก
นั่นเอาอีกแล้วตัวอีกแล้วว่า โอ้ยใส่น้อปลาปลาดุกใหญ่อยู่ใช่
มันตัวกูเตี้ยๆเป็นยังวะ
นี่ตัวหนึ่ง
เรื่องว่ามันพวกนี้ตัวไอ้ลงน้ำบ่ว่ะ
เอ
หาหน่อยมันคือสิบ่เห็น
อ
เอาดีๆ
เอา เอาได้แล้วปลาดุกใหญ่เอาเออ
เฮ้ย
ขึ้นมาขึ้นมา
เพื่อน
เออ
ตัว
จับจับ
โอ้เราสู้สองเทื่อ
เออ
เออสุดยอดสุดยอด
เอา
ไทโลไทโลไทโล
เออ
เอามาเอามา
เอา
จบจบจบ
พี่ ไปพี่ให้
โดนปลาดุก
โอ้ได้แล้วว่ะสิ่งแซ่บว่ะโอ้
เจ๊งเสียม
เกี้ยวเกี้ยวเกี้ยวถ่ายรูปนะ
โอ้
มามามาแขนแขนซ้ำใหญ่กว่าแขนนะครับนี่
เกี้ยวถ่ายรูป
เอ
ใหญ่กว่าแขนนะ
อ
เอาค่ะต้องถ่ายรูป
นี่
อ่าเขาถ่ายรูปนะเขาถ่ายรูปนะ
คู่กับเงินตัว
เออแน่นอนแน่นอนแน่นอน
ตัว
เออ
โอ้
เออแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เออถือเงินถือเงินถือเงินผู้
ตัว
เนื้อมันเนื้อมันนี่
หนึ่งนั่น ถ่ายแล้วถือเงินไว้
ตัว โอ้ยสุดยอดว่ะ
เอาบ่ทันถ่าย
พ่อจบจบ
จบจบ
เอาปลาอื่นว่าวะ
โอ้ แปลว่าตัวตัวนี่
ไว้ไปตัวคนเว้ย
ไปยังเนี่ย
อันทั้งนั้นนั่น
ปลาดุกปลาดุก
เอาที่แรกแล้ว
ปลานั่นบ่ปลาค่อยไง
ไป
เอาปลาดุกปะเนี่ย
ปลาปลาดุกกันละ
ปลาดุกเนี่ยไปปี
ไป
ปลาดุกปลาควายใหญ่มันปลาดุกคัก
สามตัวกับบ่ทออยู่วัดหงนี่เนี่ย
ว่าแล้วมันตัวไว้เนี่ยอยาก
ๆโอ้
แยก
ตัวหมู
อยาก
เขาแยกเนี่ย
อยากเขาว่าอยากก็ตัวไว้
เกียว เกียว